โอ้โหอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอคุณเอก เยอะไปเปล่า เพื่อนๆจะได้มีเวลาไปเลาะหาคนอื่นบ้าง อาทิตย์ละครั้งก็พอละมั้ง ขอบคุณหัวใจกอดๆจากคุณสายพินนะคะ ของน้องตายด้วยขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณหัวใจพลังบวกค่ะ จากคุณนกไร้ลังพาเที่ยวขอบคุณนะคะ คุณอีสานชาแนลสวัสดีครับ มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากๆจ้า คุณเอกก็พี่สาวเอกได้กีตาร์แล้วครับ อ่าจะเป็นนักดนตรีเหรอคุณเอก ใส่ประแจให้นะคะ คุณอีสานแนวจะได้ไปหาเพื่อนๆ ไปทักทายเพื่อนๆได้สะดวกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับหัวใจพลังบวกนะคะ คุณนกไร้ลังก็อีสานสวัสดีค่ะ คุณเอกก็ดีครับ อีสาน คุณเอกบอกรหัสกีตาร์อ๋อ อืม แล้วก็ไม่ทันนึกถึงตรงนั้น <laughs> อืม <laughs> คุณอีสานก็ครับผม น้องต่ายบอกสวัสดีพี่อีสาน แล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมา คุณนกไร้ลังก็ให้หัวใจพลังบวกมา ขอบคุณมากๆนะคะ คุณสายพินก็กีตาร์เขามีเอาไว้ ร้องเพลงนะคะ <laughs> ไม่เอาไว้ก่อนนะคะ ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลง <laughs> คุณเอกเขาหมายถึงเขาได้รหัสพินแล้วค่ะ สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนครับ จากคุณอีสานชาแนลนะคะ ของประนอมไม่ยอมได้สักทีเนี่ยไม่เห็นส่งมาให้ประนอมเลย เออวันนี้วันที่ไหนเนี่ยวันนี้วันที่แปดแล้วเนาะเก้าสิบสิบเอ็ด <laughs> คุณเอกบอกร้องเพลงต้องไหมครับพี่สาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกๆดวงที่ส่งมาให้ ขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันกับ สิบสี่ ไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พูดถึงเพลงแล้วก็อยากร้องนะเนี่ย พี่สาว <laughs> เอากีตาร์ร้องเพลง แหมยังจะแซวอีกคุณเอกนี่ น้องต่ายก็ใช่จ้า หยอกหยอกครับ จากคุณเอกค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดกอดตาย อืม เออ หรือมันจะไม่มี เพราะวันนี้ เราเจอตรงที่ว่าเปิดสร้างรายได้ไหมตอนขึ้นมาไม่เจอ ไม่ได้เปิดสร้างแน่เลย แล้วก็จะไม่มีใครเห็นด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่สามจุดหน่อยสิ อืม ไม่มี